สวัสดีครับผม Kuuhaku นะครับ คลิปนี้ผมมารีวิวแผ่นรองเมาส์จากแบรนด์ X-raypad รุ่น Equate Plus V2 หรือว่า EQ Plus V2 นะครับ ซึ่งผมคิดว่าผมน่าจะเป็นคนแรกที่รีวิวแผ่นรองเมาส์ตัวนี้ในไทยนะ อย่างที่เรารู้กันนะครับ X-raypad เนี่ยแบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์ที่ราคาไม่แรงจับต้องง่าย คุณภาพโอเคเลยนะครับ ถ้านึกไม่ออกเนี่ยให้นึกถึง Aqua Control 2 ที่ได้รับความนิยมเยอะมากก่อนหน้านี้มาในเรื่องของความเร็วแล้วก็พื้นผิวกันบ้างเนาะความเร็วเนี่ยถ้าเทียบกับ Aqua Control 2 นะถ้าตอนเริ่มขยับเมาส์เนี่ยจะใช้แรงน้อยกว่า Aqua Control 2 นะครับแต่ว่าหลังจากที่เราขยับเมาส์ไปแล้วเนี่ยสองตัวเนี้ยความเร็วพอๆกันเลย ตัว EQ Plus V2 เนี่ยจะรู้สึกเร็วกว่านิดหน่อยนะครับแบบนิดเดียวเอง อาจจะเป็นเพราะว่าพื้นผิวของ EQ Plus V2 เนี่ยมันมีความละเอียดมากกว่านะครับ ไม่หยาบเหมือน Aqua Control 2 เนาะถึงแม้ว่าจะเร็วกว่า Aqua Control 2 เนี่ยแต่ว่ามันก็ยังหยุดได้ดีนะ ไม่ลื่นจนหยุดยากนะครับ เพราะว่ามันเป็นแผ่นไฮบริดในส่วนของสีกันบ้าง ตัวนี้จะมี 4 สีนะครับดำแดงชมพู น้ำเงินนะครับ ขนาดเนี่ยมีให้เลือกถึง 6 ขนาดนะครับ ตามนี้เลยส่วนตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ยจะเป็น square นะครับ หรือว่าก็คือ500คูณ500 มิลนะครับ ในส่วนของการ stitching ความหนาของแผ่นรองเมาส์แล้วก็การเย็บขอบนะครับ ตัวนี้จะมีความหนาอยู่ที่ 4มิลลิเมตรนะครับ แต่ว่าเอาความรู้สึกแรกตอนที่ผมแกะมาจากกล่องเนี่ยนะ ผมรู้สึกว่าแม่งโคตรบางเลย ด้วยความที่แผ่นรองเมาส์อ่ะมันให้ตัวนะครับ ไม่มีความแข็งมาก เลยให้ความรู้สึกที่มันบางๆเนาะแต่จริงๆมันก็ 4มิลลิเมตรเท่ากันนะ ผมลองเอามาเทียบกับ Aqua Control 2 อ่ะ ส่วนการเย็บขอบเนี่ยทำมาดีเลย ส่วนตัวผมใช้งานเนี่ยไม่รู้สึกว่ามันหนากว่าตัวแผ่นนะครับ เวลาวางแขนระหว่างเล่นเกมอ่ะก็รู้สึกว่ามันอยู่ระดับเดียวกับแผ่นรองเลยนะครับ คือด้วยความที่แผ่นเนี่ยมันให้ตัวเนาะมันก็จะ smooth ไปกับโต๊ะเลยทำให้ขอบอ่ะหรือว่าแผ่นรองเนี่ยมันก็ไม่มีอาการเด้งนูนขึ้นมาจากพื้นเนาะเลยยิ่งทำให้มันไม่รู้สึกถึงขอบอะครับถ้าเทียบกับตัว Aqua Control 2 อ่ะมันจะมีอาการนูนๆของขอบนิดหน่อย เลยทำให้รู้สึกถึงขอบบ้าง แต่ว่าตัวเนี้ยทำได้ดีเลยนะครับ ตัวเนี้ยวัสดุเป็นยางทั่วไปเลยนะ มีลายเหมือน Aqua Control แต่ว่ามันจะสลับการนูนของ texture กันนะครับ พอสลับการนูนของ texture เนี่ยตัว EQ Plus V2 เนี่ยโคตรเห็นผลเลยนะ มันจะหนึบกว่า Aqua Control 2 อย่างเห็นได้ชัดเลย เพราะว่าการสลับของ texture กันด้วย รวมถึงแผ่นเนี่ยมันให้ตัวเนาะไม่มีอาการนูนทำให้มันสัมผัสกับโต๊ะเยอะขึ้นทำให้หนึบขึ้นด้วยครับ คือสำหรับผมอ่ะมันเป็นแผ่นรองเมาส์ที่ถูกมากเนาะ ใครที่แบบอยากจะย้ายมาเป็น uncoated ตัวแรก หรือว่างบไม่เยอะมาก ผมก็แนะนำให้ลองเป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่าราคาก็ไม่ได้แรงมากเนาะ แต่ว่าคุณภาพอะโอเคเลยนะ ในราคาเนี้ย เอาจริงอะถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องความเร็วมากอะมันเร็วกว่า Aqua Control 2 แค่นิดเดียวนะสำหรับผมอะปรับตัวแป๊บเดียวคือมันไม่ได้ต่างกันมากเลยแบบเปลี่ยนแผ่นรองเมาส์เล่นได้เลยในย่านความเร็วประมาณเนี้ย แต่ที่ผมชอบก็คือแผ่นรองเมาส์มันละเอียดดีอะไม่หยาบอะพอใช้ไปนานๆอะมันจะไม่รู้สึกสากแขนนะครับ ส่วนเนี้ยเป็นส่วนที่ผมชอบที่สุด ด้วยความที่มันเป็นแผ่นละเอียดเนาะไม่รู้ว่ามันเกี่ยวหรือเปล่ามันทำให้แบบตัวแผ่นรองเมาส์เนี่ยมันให้ตัวได้ดี ไม่มีความแข็งอะอันนี้หมายถึงว่าภาพรวมของแผ่นรองเมาส์นะครับไม่ใช่เวลาเล่นเนาะถ้าเรากดเมาส์ลงไปอะความแข็งของแผ่นรองเมาส์ของ Aqua Control 2 กับ EQ Plus V2 เนี่ยมันแข็งพอๆกันนะ แต่หมายถึงว่าถ้าเราปู ปูแผ่นรองเมาส์บนโต๊ะอะไอ้แผ่นรองเมาส์ตัวนี้มันให้ตัวกว่าแบบว่ามันดูแบบไม่ได้แข็งอะมันดูเหมือนผ้าทำให้แบบมัน smooth ไปกับโต๊ะได้มากกว่าเนาะเลยทำให้เรื่องขอบเนี่ยมันรู้สึก smooth ไปเลยเพราะว่าแผ่นเนี่ยมันเรียบกับโต๊ะไปทั้งแผ่นช่วยในเรื่องของความหนึบด้วยนะครับถ้าไปเทียบกับ Aqua Control 2อะปัญหาเนี้ยก็จะไม่มีนะครับซึ่งมันราคาเท่ากันอยู่แล้วเพราะมันมาจากแบรนด์เดียวกันเนาะถ้ามี Aqua Control 2 อยู่แล้วต้องเปลี่ยนไหม ผมว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนครับแต่ว่าถ้าเพิ่งจะซื้อตัวแรกผมแนะนำตัวนี้นะคือราคามันไม่แรงไงจะได้รู้ว่าชอบไม่ชอบถ้าเพิ่งซื้อตัวแรกอะลังเลระหว่าง Aqua Control 2 กับตัวเนี้ยผมแนะนำตัวนี้มากกว่านะครับส่วนราคาแล้วก็ช่องทางการสั่งซื้อนะครับตอนนี้ถ้าซื้อจาก Lazada ของ X-raypad Official Store เนี่ยจะถูกกว่า Shopee นะครับเพราะว่าจะมีโปร 10 10 อยู่เนาะขนาด 360คูณ300เนี่ยราคาจะอยู่ที่590นะครับขนาด450คูณ400จะอยู่ที่836ขนาด500คูณ500หรือว่าตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ยจะอยู่ที่ 1,121 บาทแต่ว่าถ้าใครสะดวก Shopee เนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนกัน